สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ แล้วก็สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกท่าน สวัสดี FC พี่ๆยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ เรามา ช่วงนี้เอ่อทานข้าวเสร็จแล้วเนาะเราก็มาหน้าศาลนะคะ มาพูดคุยกับพี่ๆยูทูบเบอร์กันนะคะ
ค่ะ หลังบ้านทนายนะคะ สัมภาษณ์ย่าเลยเลย
จะสัมภาษณ์ย่า
ไม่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 จะมาคุยกับย่าเพราะว่าหลังบ้านยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะวันนี้นะ
อ่าโอเค
เหรอ
ตอบทุกคำถามที่ตอบได้
ย่า ย่ายืนหนึ่งของย่าในความหมายของย่าคืออะไรคะยืนหนึ่งอ่ะ
จ้า ยืนหนึ่งของย่าความหมายของย่าเหรอคะ
ค่ะ
ก็อ่าอยู่กับลุงพลป้าแตน
ค่ะ
เรายืนหนึ่งมาตลอด เราไม่เขแล้วก็ไม่ไม่ข้อเข เราจะยืนหนึ่ง ถึงเราจะอะไรยังไง เราก็ยืนหนึ่งอยู่ตรงนี้
กระกระแสอะไรจะมาก็ช่าง
กระแสอะไรจะมาก็ช่าง
เราเชื่อมั่นที่ตัวลุงป้า
เราเราเชื่อมั่นที่ลุงป้า
ค่ะ นี่คือเอ่อการที่มีความหมายที่ว่ายืนหนึ่ง
ย่า เพราะ ใช่ เพราะว่าเราเรายืนหนึ่งตั้งแต่ที่แรกแล้ว ที่เราอยู่กับลุงกับป้าเราเราตัดสินใจมาแล้ว
อือฮึ
เราก็คือยืนหนึ่งมา
อือฮึ
ตลอดจะสามปีแล้ว ตั้งแต่เป็นเรื่องมาเนาะเราอยู่กับลุงกับป้า
ใช่ตั้งแต่เอ่อ เกิดเรื่องราว
เป็นเรื่องราวมาจะอยู่อยู่ตรงนี้
แต่เบนซ์อ่าของแอดเบนซ์เนี่ยมาตามหลังย่า ก็มีความเชื่อกับย่า
ใช่
สิ่งที่เชื่อคือย่าเชื่อยังไงเบนก็เชื่อว่าอย่างนั้น
จะมา
ก็ตามความเชื่อแล้วก็ เออ
ตาม
พอพอเรามาอยู่เอง
เรา
สัมผัสเห็นเองแล้วก็เลยแบบ
ซ้ำ เราเรายิ่งเนาะ
คือเกิด ใช่ ก็
เรายิ่งเห็นอกเห็นใจ
เห็นใจเขาเห็นใจเขาที่เขาแบบโดนทุกทิศทาง เอออันนี้ไม่ว่าใคร หมายถึงว่ากระแสที่ เออเขาเจอมาลมเล้าเขาอย่างเงี้ยเขาเลยทำให้เราเนี่ย
ลุมเล้า ลุมเล้าเขา
อยากแบบยังเนาะ
ยิ่งอยากยิ่งยิ่งสงสารเขา ยิ่งเราทิ้งเขาไม่ได้แล้ว
ใช่
เรายิ่งอยู่อยู่เป็นกำลังใจให้ลุงป้า
ใช่ ใช่ค่ะ
ยิ่งอยู่ยิ่งรักคุณป้า
อ่า ยิ่งอยู่ยิ่งรักลุงป้า
ใช่ยิ่งอยู่ ยิ่งรักลุงป้าด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นตัวตน
ค่ะ
ที่ใครก็ไม่ค่อยได้เห็น แต่เราเห็น
ค่ะ ค่ะ
ตัวจริงของลุงพลป้าแตน
เหมือนที่ย่าพูดวันนั้นแหละ เพราะว่า อ่า ลุง
ค่ะ
อ่า ลุงอยู่ด้านในบ้าน
อือฮึ
ลุงก็จะอารมณ์อีกแบบหนึ่งคือแบบ
อือฮึ
กั้นน้ำตาไว้ อ่ะกั้นน้ำตาไว้
ค่ะ
ทีนี้ลุงออกไปด้านนอกลุงก็จะยิ้ม อ่า ลุงจะคือน้ำตาเข้าไปข้างใน
อือฮึ
แล้วก็ยิ้มให้ยูทูบเบอร์ได้ถ่ายคอนเทนต์ แต่ข้างในลุงถึงจะลุงถึงจะน้ำตา อ่า ตกในเขาบอกว่าน้ำตาตกในเนาะ
อือฮึน้ำตาตก
ย่าก็ยัง อ่า ลุงก็ยังยิ้มให้ยูทูบเบอร์ได้ถ่ายได้สนุกกัน
ใช่
ได้อะไรกัน หลังบ้านทนายสัมภาษณ์ย่า
ค่ะอ่ะต่อเลยค่ะ
ค่ะ
เอ่อจากจากการแถลงข่าวของทีมทนายเราเมื่อวานนะคะพร้อพร้อมกับลุงป้า
เมื่อวานนี้
ค่ะ
ย่ารู้สึกยังไงบ้าง
ย่ารู้สึกยังไงคะดีใจ
ดีใจ ดีใจเพราะว่าหลายๆจ้าเพราะว่าหลายๆ
ค่ะ
FC โทรมาถามย่า ว่าทีมทนายจะเทไหมย่าอะไรไหมย่า ย่าอยู่กับใกล้ลุงใกล้ป้าได้ยินไหมอะไรไหมนี่แหละย่าก็ตอบไม่ได้ พอดีย่าก็เห็นหนิงย่าก็เลยถาม แล้วก็ท่านทนายก็แถลงเมื่อวาน
ก็พร้อมกับท่านทนาย
ย่าก็อ่าใช่ย่าก็ดีใจมาก
ได้ฟังอย่างนี้แล้วรู้สึกดีใจ มั่นใจ
ดีใจ
ดีใจแล้วก็ปลื้มใจที่ได้ยินเสียง
ใจ เพราะว่าเราเรามาถูกทางแล้ว
ใช่ค่ะ เสียงที่ท่านก็พูดหนักแน่นเนาะที่จะ
หนักแน่น
ไม่ทิ้งลุงกับป้าไว้กลางท้องทะเล
ไม่ทิ้งลุงกับป้า กลัวที่สุดคือ เพราะว่าป้ากับลุงโดนเทแล้วตอนนั้นน่ะเทแล้วครั้งครั้ง
เคยมาแล้วเคยมาแล้วหนึ่งครั้ง
เคยมาแล้วหนึ่งครั้งเนาะ
ใช่ก็ก็ก็เข้าใจถึงที่แต่ว่าลุงกับป้าก็เข้มแข็งก็
อ่า อ่า
เนาะ
ก็ได้อ่าทนาย
แล้วก็มาเจอกับเนี่ยแหละนะแล้วก็
ดีๆ ทนายดีๆ ที่อ่ายื่นมือ ยื่นมือเข้าเข้ามาช่วย
เออยื่นมือเข้าไป ใช่
ก็ดีใจ
นั่นแหละ
นี่ก็ในตรงนี้
แม่ต่อเลยค่ะแอนแอนหนิงก็ปลื้มหนิงก็ศึกของของเราทั้งสอง
ใช่เพราะว่า อย่างในช่องของของหลังบ้านเองก็มีหลายๆคนเนาะที่เข้ามาถามใช่ไหมคะ
ค่ะ
บางอย่างเราตอบในคอมเมนต์ได้เราก็ตอบ แต่บางอย่างที่ที่เราไม่สามารถตอบได้เราก็ไม่ตอบใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็หลาย ๆ ท่านก็ถามว่า อะไรนะ ทีมงานเราจะทำงานแค่วันที่สิบหกคือวันนี้ถูกต้องไหมคะ
อืม
แต่เมื่อวานก็ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะย่า
ได้คำตอบแล้วค่ะ
ใช่ค่ะได้
ดีใจ
เนาะ
คำตอบ
มากเลยเมื่อวาน
ได้ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ว่าเรา
ค่ะ
ทำต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทำต่อเราไม่ได้แค่ทำแค่วันนี้
ค่ะ
นะคะหลาย ๆ คนก็
นุสตาร์ทรถค่ะ
หลาย ๆ คนก็ได้ข้อมูลได้คำตอบไปแล้วเนาะที่
ค่ะใช่ค่ะก็
ก็
FC นี่ก็คือแบบโล่งใจเลย
ค่ะ
โล่งใจ
ย่าย่าก็โล่งใจเหมือนกัน
ที่ ใช่พวกเราก็ได้ยินแบบนี้ก็ดีใจกับลุงกับป้าที่
ย่าก็ โล่งใจก็ดีใจกับลุงกับป้าที่ท่านทนายเพื่อนแถลงเมื่อวาน
เอ่อ ท่านท่านก็จะเนาะสู้สู้ไปกับลุงกับป้าค่ะ สู้สู้ไปด้วยกัน
ค่ะ
พูดไปด้วยกัน
อ่านั่นแหละ สิ่งนี้
ย่าลุงป้าก็ยิ้ม แต่ว่าลุงก็พูดได้นิดหน่อย ลุงก็อัดอั้นแต่ลุงก็ดีใจก็ตื้นตัน
ตื้นตัน ตื้นตันใจที่ได้ได้ยินอะไรแบบนี้เนาะมันก็
ย่าก็ตื้นตันเหมือนกัน
ใช่
ถ้าได้ยินแบบดีใจเราก็จะพูดไม่ออกเหมือนกันเรา
ค่ะ
ป้า
แทนลุงป้าที่ทีมทนายเอ่อให้ความมั่นใจกับเอ่อลุงพลป้าแต๋นแล้วว่าไม่ทิ้งลุงไว้กลางทาง
ค่ะ
อย่างแน่นอน
นะคะ เออเราก็โอ้ยสุดดีใจ เหมือนแบบพูดไม่ถูกอ่ะ ดีใจที่สุดเลยที่ได้ยินคำนี้จากปากทีมอ่าท่านทนายนะเนาะเราก็ไม่มีอะไรอ่ะจะพูดถึงท่านแล้วก็ขอบพระคุณนะคะทีมอ่าท่านทนายทั้งหมดนะคะที่ช่วยเหลือลุงป้านะคะเนาะนะคะ
ขอบพระคุณท่าน ทุกท่านเลย ค่ะ
นี่นะคะ แล้วก็
อืมอย่าใหาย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 
ฮะ โอ้ ย
ผมกำลังซุ่มตอนไห้เลย
อย่าเว้าอย่าเว้ามันสิไหายอีหลีอ่ะ
เบนเบนเบนอ่ะเบนเบนเบนต้องพูดคนเดียวมั่งที่เจ้าพยายามแทรกแซงย่า
สำหรับเบนพูดเลย โอ้โห แบบเป็นเป็นข่าวที่ เอ่อถึงใครจะถามมาก็จะตอบคำเดียว เชื่อมั่นในตัวลุงป้า เชื่อมั่นในทีมทนายธรรมรังสี ทีมท่านในชุดนี้จริง ๆ ค่ะ ที่ท่านก็ให้แบบเหมือนกับพูดว่าคำมั่นสัญญานะที่จะเอ่อยืนนะ แล้วก็ร่วมต่อสู้ไปกับลุงกับป้า ไม่ได้ออกรบนะคะ สู้นี่หมายถึงว่านะคะจะเอ่อท่านก็จะทำให้เต็มที่พาลุงกับป้านะคะไปเอ่อถึงเส้นชัยของความบริสุทธิ์ และความยุติธรรมที่รอลุงกับป้าอยู่ค่ะ
อืมดีมากเลยพูดได้ดีมากเลย
ค่ะ
นี่บอกมีไผอีกบอกเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วนะยังไงก็ไม่ทิ้งลุงครับ ฟังในปากครับปากน้อยๆครับ
ฝากเนี่ย
ยังไงก็ไม่ทิ้ง
อาชิตนะ ยืนยันหนักแน่นแล้ว
ทิ้งไม่ได้ครับ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
นะครับทิ้งไม่ได้
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ร่วม
ก็ฟังเสียงจากคนใกล้ชิดของลุงของป้านะคะ ก็ดีใจใช่ดีใจนะคะ ฝาก FC ทุกท่านเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ ก่อนจะลงในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ส่งช่อดอกไม้สวยๆ มาให้กำลังใจทีมทนาย แล้วก็ให้กำลังใจลุงป้านะคะ รวมถึงข้อความคอมเมนต์ต่างๆ ที่เม้นเข้ามาในช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ อันไหนดีๆ แล้วก็จะนำมาปรับปรุงใช้นะคะ อันไหนที่แบบว่า ไม่โอเค ก็ขออภัยนะคะสำหรับคลิปนี้หลังบ้านทนายลุงพลขอลงไว้แค่นี้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ